ในขณะที่ลูกกำลังเจริญภาวนาหายใจเข้าหายใจออกแบบอนาปาอยู่นั้น ปรากฏรู้สึกเป็นดังต่อไปนี้หนึ่ง หน้ามืดหัวใจจะวายคล้ายๆกับจะตายไม่ตายแหล่ ชั่วครู่เดียวก็เกิดอารมณ์เป็นสมาธิไม่ใช่ฝันนะคะ เห็นช้างสีทองตัวใหญ่ทรงเครื่องแพรวพราวขาวเป็นประกายพลึกมาที่หน้าบ้านของลูก แล้วลูกก็บอกว่าพี่ช้างจ๋าอย่าเพิ่งไปนะรอลูกก่อนแต่ว่าช้างก็ไม่ยอมหันหันหน้าแล้วออกไปเลยลูกเป็นห่วงช้างคิดถึงช้างตัวนั้นเป็นอย่างมากอยากจะเรียนถามว่าจะปฏิบัติธรรมะแบบไหนจึงจะเป็นที่ถูกใจช้างเจ้าค่ะเอาเลยสิพระไตรปิฎกเล่มใหม่มาแล้ว
ช้าง อืม เอา ปฏิบัติตามเดิม
อ๋อ
ไอ้ที่จิตมันวิวไปใครจะเป็นลมนั่นคือว่าทำทีแรกลมหยาบ
อ๋อ
การเจริญกรรมฐานกันลมหยาบ
ทำยังไงครับ
หายใจแรงๆทั้งห้าหกครั้งยาวๆ
โอ้ลึกๆเลยนะ
ทั้งเจริญอาหารนะ
อ๋อ
เราจะระบายลมหยาบไปอาการยังจะไม่ปรากฏแต่เขาเป็นฌานนั่นนะ
อ๋อจิตเป็นฌานแล้วนะ
ใช่แต่ฌานช้าง
<laughs> นี่ถ้าเกิดตายก็คงเป็นเข้านิพพานช้างไปเลยนะ
มากกลัว
ครับอ๋ออึดอัดอึดอัดนี่เกี่ยวกับเรื่องอ่าลมหายใจยังหยาบไปนะ
อานาปานุสติหยาบไป
อานาปายังหยาบไปเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นจะต้องแก้ไขให้ใจลึกๆต่อไป